สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ อยู่แยกไฟแดงใหญ่ครับ เซ็นทรัลขอนแก่นครับ กำลังสีเข้าสู่อุโมงค์ไฟเขียวแล้วครับ เดินทางครับ ไปน้ำกันพี่น้องไปน้ำกัน ไปอุดรธานีครับ เอามาเบิงอุโมงค์ยามดึกเดินเที่ยงคืนใกล้แล้วละอีก
อีกสี่ร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสอง ขับตามป้ายอุด้งธานี
อุดรธานีบ่แม่นอุดงธานี แม่ใหญ่ศรีลีก็ได้
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสอง
<laughs> ครับครับครับ ชิดขวาก็ชิดขวาเอาเอาเอาขวาก็ขวา ลงอุโมงค์ตัวนะดึกดื่นแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นจะไดน้อหลับนอนกันละไปครับอาบุญหลายบ่ทันได้นอนครับเดินทางครับเดินทาง มื้ออื่นครับมีภารกิจเข้าห้องอัดครับ นี่คืออุโมงค์บรรยากาศเที่ยงคืนทางอุบลก็กำลังสร้างครับนะกำลังสร้างคือกันล่ะอุโมงค์แบบนี้ล่ะนะครับอ้าวภาพอาจจะสั่นไหวจักหน่อยครับนะแต่หัวใจคนยังอ่องต้องอยู่ หลังจากเป่าเค้กวันเกิดลูกสาว น้องเนต้านะครับ เสร็จแล้วก็ออกเดินทางครับ เพื่อให้ท่านครับมื้ออื่นเช้าสิบโมงเช้านี้พ้อกันอยู่ห้องอัดเด้อท่านประธานว่าอ่ะเจอกันครับบรรยากาศครับ โอ้โห เต็มเอเล่ครับ ทีมงานครับบรรยากาศห้องอัดครับ เรียบร้อยบ่ครับ
นะครับยังยัง
บ่
ยังสุดเสื้ออยู่
<laughs> นั่งเศร้าเมื่อยก่อนนะอยู่ที่ห้องบันทึกเสียง เอช ดี Studio นะครับที่อุดรธานีครับเต็มที่ครับในห้องอัดเฮา
ของพืชครับแต่แดงแดงแดงของพืชก็คือมองเอาคือมอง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 เสียงกีตาร์ทรงนี่เด้อแดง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 ของพืชก็คือเหรอเด้อไล่พี่
สู้ๆครับ บ่าววุฒิครับ
บ่ล่ะ
ของ ขวัญใจของคนทำงานต้องมี สุภาพบุรุษอยากให้อารมณ์ดี โทรมาหาโลดสิจัดให้ทันที ไผยังบ่มีก็อย่าลืมวีวันเฮิบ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  ของคุณสุภาพสตรี เอ็มทูพี่น้องลองแล้วไป ขวัญใจของคนทำงานต้องมี สุภาพบุรุษอยากให้อารมณ์ดี โทรมาหาโลดสิจัดให้ทันทีไผยังบ่มีก็อย่าลืมมีวันเฮิบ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  เปลี่ยนเป็นเพื่อนครับ ครับ เรียบร้อยครับ สามสี่รอบผ่าน
มาพัดดู สบู่ชิงลิงสองสูตรล้างหน้ากระถูถู อยากมั่นใจยามิโชต้องยาสีฟันแอดตาแดง จำให้แม่นแม่นต้องของบุญมาพันดวง
ลองลองพร้อมกันคือจำให้แม่นๆเด้อ อ้าวเอาเลยเด้อ
สบู่ชิงลิงสองสูตรล้างหน้ากระถูโต อยากมั่นใจยามิชูต้องยาสีฟันแอดตาแซง จำให้แม่นแม่นต้องของบุญมาพันดวง